สวัสดีครับ พบกับช่อง BrilliantPy ช่องที่จะพาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกของนักพัฒนาไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับสำหรับคนที่เขียน Google App Script แล้วต้องการหาคำสั่งต่างๆนะครับ อย่างเช่น ต้องการจะสร้างแท็บใหม่ ต้องการจะลบแท็บ เปลี่ยนชื่อแท็บ หรือจัดรูปแบบ เปลี่ยนสีฟอนต์อะไรประมาณนี้นะครับ ว่าเราจะทำได้อย่างไร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะ search ไปที่ Google Script Overview นะครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่แนะนำที่สุดนะครับ ก็คือเข้าไปอ่าน doc ของทาง Google App Script โดยตรงเลย ซึ่งทุกคำสั่งจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมจะให้เราดูตรงส่วนนี้ เมื่อคลิกเข้าไปที่ Extend Google Workspace นะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมี Google Doc Google Sheet Google Slide มีให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการจะเขียน App Script เกี่ยวกับอะไรนะครับ ซึ่งสมมุติว่าผมจะดู Google Sheet นะครับ กดไปที่ Overview ในนี้ก็จะบอกขั้นตอนวิธีทำทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น Tutorial นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นก็จะเห็นว่าจะบอกตั้งแต่การเชื่อมต่อชีตเลยนะครับ มีการ get data range get value นะครับ เหมือนอย่างที่เราเขียนกันก่อนหน้านี้เลย หรือจะเป็นการเพิ่มแถวนะครับ ก็ใช้คำสั่งแบบนี้นะครับ เพิ่มแถวไปโดยใส่ข้อมูลดังนี้อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะมีการ set font style ก็สามารถทำได้นะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีแรกที่แนะนำให้เข้ามาศึกษานะครับ เพราะสุดท้ายแล้วในการพัฒนาโปรแกรมเนี่ย ถ้าเกิดเราอ่าน doc หรืออ่านคู่มือ Tutorial ของการทำงานนั้นๆได้ เราก็จะสามารถทำทุกอย่างได้ เต็มข้อจำกัดของการเขียนโปรแกรมนั้นๆนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับคนที่อาจจะต้องการความรวดเร็ว หรือว่าอาจจะไม่ถนัดการอ่าน doc นะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งวิธีในการที่เราจะหาคำสั่งที่เราต้องการอย่างง่ายๆ แล้วก็รวดเร็วนะครับ อ่ะแล้วคราวนี้ผมจะกลับมาที่ Google Drive ของผมนะครับ ผมจะเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ผมจะทำงานนะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าไฟล์ command นะครับ กดสร้างครับ อ่าแล้วผมก็จะสร้าง Google Form ขึ้นมาอย่างเร็วๆหนึ่งอันนะครับ อ่าเท่านี้นะครับ แล้วผมก็จะทำการกรอกฟอร์มหนึ่งครั้งนะครับ กดส่งครับ อ่าแล้วคราวนี้ผมก็จะทำการกดไปที่การตอบกลับแล้วก็สร้างสเปรดชีตใหม่นะครับ กดสร้างครับ อ่ะก็จะได้ข้อมูลออกมาประมาณนี้นะครับ ย้อนกลับไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาหาวิธีที่จะทราบว่าการที่เราจะเซตค่าต่างๆในนี้จะเขียนโค้ดได้อย่างไรนะครับ ซึ่งก็ต้องชี้แจงก่อนนะครับว่าในการที่เขาจะสร้างปุ่มต่างๆ หรือการจัดรูปแบบต่างๆเนี่ยเบื้องหลังก็จะเป็นการเขียนโค้ดหรือการเขียนสคริปต์อย่างที่เรากำลังจะเขียนกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ ยู ไอ ในหน้านี้ทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซตตัวหนา เพิ่มขนาดตัวอักษร หรือว่าการจะเพิ่มลดแถว หรือว่าการจะเปลี่ยนชื่อแท็บอะไรประมาณนี้ จะสามารถทำผ่าน Google App Script ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าแล้วนี่จะเป็น keyword ที่เราจะมาลองหาคำสั่งกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือผมจะทำการสร้างแท็บใหม่นะครับ มีการเปลี่ยนชื่อแท็บนะครับ มีการจัดรูปแบบวันที่นะครับ แล้วก็จัดกึ่งกลางเซลล์นะครับ มีการเปลี่ยนสีพื้นหลัง แล้วก็เปลี่ยนสีตัวอักษรนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำดำเนินการตามหัวข้อที่เราจะทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้เราไปที่ส่วนขยายนะครับ เราก็กดคำว่า Macro แล้วกดบันทึก Macro ครับ อ่าก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาเริ่มดำเนินการเลยนะครับ เราจะเริ่มที่การสร้างแท็บแล้วก็เปลี่ยนชื่อแท็บใช่ไหมครับ ผมก็จะทำการกดสร้างแท็บขึ้นมานะครับ ให้สังเกตแท็บตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่ผมทำ action ใดๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสิ่งที่แจ้งเรานะครับอ่ะผมจะกดสร้างแท็บนะครับ อ่ะก็จะเห็นว่ามีการดำเนินการหนึ่งแทรกแผนงานใหม่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือตอนนี้หน้าต่าง Macro เนี่ยกำลังบันทึกทุกสิ่งที่เรากำลังจะทำใน Google Sheet ชีตนี้นะครับอ่ะผมทำการเพิ่มชีตไปแล้ว ต่อมาผมจะทำการเปลี่ยนชื่อชีตนะครับ อ่าสมมติว่าผมเปลี่ยนเป็นชีตที่ชื่อว่า temp นะครับ ผมกด enter ครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มีการดำเนินการสองละ เริ่มจะเห็นแนวทางนะครับว่าถ้าเราอยากจะแก้ไขหรือจัดการอะไรเนี่ย เราก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาครับ ผมจะทำการจัดรูปแบบวันที่นะครับ ซึ่งในที่นี้เดี๋ยวผมจะกลับมาที่แท็บเดิมก่อนนะครับ สิ่งที่ผมต้องการจะจัดคือตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็เป็นการจัดรูปแบบธรรมดาเลย ไปที่ตัวเลขแล้วก็ไปที่วันที่และเวลากำหนดเองนะครับ สมมติว่าผมต้องการที่จะให้เป็นจัดรูปแบบให้เป็นลักษณะนี้นะครับ ผมก็กดแล้วกดใช้นะครับ ก็จะเห็นว่า Macro ก็ยังบันทึกค่าไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับ ผมต้องการที่จะจัดกึ่งกลาง เปลี่ยนสีพื้นหลัง แล้วก็เปลี่ยนสีตัวอักษรนะครับ อ่าผมก็จะทำการจัดกึ่งกลางนะครับ Macro จะบันทึกไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนสีพื้นหลังครับ แล้วก็เปลี่ยนสีตัวอักษรนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เมื่อเราดำเนินการทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการกดบันทึกได้เลยครับ ผมจะบันทึกว่า Macro หนึ่งนะครับ เรากดบันทึกครับ อ่าเมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ส่วนขยายแล้วกด App Script ขั้นตอนเดียวกับที่เราจะทำการเขียนโค้ดได้เลยนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือเราจะได้ไฟล์ Macro ขึ้นมา หนึ่ง ไฟล์นะครับ ซึ่งตัวไฟล์ Macro เนี้ยก็จะเป็นคำสั่ง Google App Script ทุกขั้นตอนที่เราทำมาเมื่อสักครู่ทั้งหมดเลยนะครับอ่าก็จะเห็นว่าก็จะเริ่มตั้งแต่การเชื่อมต่อ Spreadsheet นะครับ มีการเลือก range นะครับ ว่าจะ Active ตัวเซลล์ไหนนะครับ สิ่งที่เราจะทำเริ่มจากอะไรครับ สร้างแท็บใช่ไหมครับ ก็จะเริ่มที่เนี่ยนะครับ spreadsheet insert tab เราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มแท็บ เราก็จะใช้คำสั่ง insert sheet นะครับ อ่าต่อมาเราก็จะทำการเปลี่ยนชื่อแท็บใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่าเราก็จะเลือกก่อนว่าจะใช้แท็บไหนนะครับ แล้วก็ set name เข้าไปนะครับ นี่จะเป็นการเปลี่ยนชื่อแท็บของเรานั่นเอง อ่าแล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้เราก็มีการตอนแรกเราอยู่แท็บนี้ใช่ไหมครับ พอเรากดสลับไปแท็บนี้เพื่อจะจัดรูปแบบตัว Macro ก็จะมีการ set active sheet ใหม่นะครับ ก็คือจะกลับไปชีตเดิมนะครับ แล้วต่อจากนั้นเรามีการเซตว่าจะจัดรูปแบบวันที่ใช่ไหมครับ ก็เลยจะต้องไป get range ของตัวที่จะจัดวันที่ก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าทุกคำสั่งนะจะบอกเราหมดเลยนะครับ ว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการ set number format นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดรูปแบบวันที่ เราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเราต้องการที่จะจัดรูปแบบเซลล์ไหนนะครับ เราแค่ชี้ไปที่เซลล์นั้น แล้วก็ใช้คำสั่งนี้เพื่อจัดรูปแบบตามที่เราต้องการนะครับ ต่อมาก็อันนี้จะเป็นการจัดกึ่งกลางนะครับ ก็สามารถ dot ต่อได้เลยนะครับ หรือการจะเซตสี background หรือเซตสีฟอนต์ก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานต่อนะครับ ถ้าใครมีปัญหาหรือข้อสอบถามอะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ